กราบสวัสดีอีกแล้ว วันนี้ทำเป็น vlog ที่8เนาะ นั่นแหละ vlog ทั้งวันวันนี้คือแบบ ไปทำงานในช่วงที่เขาให้แบบ ล็อกดาวน์กักตัวหรืออะไรประมาณนี้ช่วงโควิดคือแบบ OMG มากทำงานคือเราทำงานห้างอ่ะคือมันโดนผลกระทบแหละ ก่อนจะสิ้นเดือนก็โดนหักเงิน 30% คือแบบ <laughs> มีงานก็ดีเนาะแต่เหมือนไม่ วันนี้ก็ไปทำงานเลยเนาะทำคน แบ่งกับเพื่อนคนละ7วันคนละ1อาทิตย์ส่วนที่เหลือก็หยุดอยู่ห้อง ฮัลโหลทุกคนบิ๊กก็มาถึงร้านแล้ว เนาะ ร้านที่ร้านก็ช่วงโควิดมันแบบไม่มีอะไร มันไม่ต้องทำอะไรมากอะทุกคนเพราะว่าเรา มืดเนาะ <laughs> นะ พอเราทำงานในร้านอาหารใช่ปะ คือมันไม่ต้องทำอะไรมากเลยก็คืออยู่ร้าน2คนอยู่กับคนครัวหนึ่งคนครัว1คนแล้วก็นอก1คนเนาะก็คือเขาเองเขาก็อยู่ด้านนอก คือมันไม่ต้องทำอะไรอ่ะทุกคนช่วงเนี้ยก็คือเขาก็จะ save เงินไว้ นั่นแหละ มันก็ทำอะไรมากก็แค่ นั่งมาเปิดร้านนั่งเฝ้าร้าน นั่งเฝ้าร้านให้เขาแล้วก็รับลูกค้าจาก Delivery ต่างๆเนาะ จาก Delivery ต่างๆทุกคน
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。
สภาพห้างก็จะเป็นแบบประมาณนี้แหละทุกคนคือ
日の光が少しずつ空気を緩めて。
เราก็เข้ามา นั่ง กินข้าวอะไรให้เรียบร้อย แล้วเราก็เริ่มทำงานกันก็คือนั่งดู Delivery นั่งดูว่าลูกค้าเขาจะมาสั่งหน้าร้านหรือเปล่า เขาจะมาสั่งหน้าร้านไหมหรือว่าเขาจะมาเดินดูหรือเปล่าหรือว่าเราเข้ามาเช็คพวก Grab ต่างๆว่า Grab มันมีออเดอร์มาไหม ถ้ามีเราก็ทำออเดอร์ให้เขาเนาะ แล้วก็นั่งแบบเนี้ยนั่งแบบเรื่อยเปื่อย นั่งหาอะไรดูหาซีรีส์ดูหาต่างๆ ดูจนแบบครบทุกองค์ประกอบมิดก็เขามิดอยู่ด้านนอก1คนด้านใน1คนก็คือเข้างานตั้งแต่ห้างเปิดกันห้างปิด เพื่อจะทำงานเพื่อจะได้มีเงิน อ๋อเพราะเศรษฐกิจช่วงนี้มันแบบย่ำแย่ถึงรัฐบาลมันจะปิดก็ปิดจะเปิดก็เปิดอะไรก็ไม่รู้งงตั้งตัวไม่ทัน ก็คือคนที่มีทำธุรกิจต่างๆคือล่มอ่ะล่มคือล่มจมไปเลยทุกคน เนี่ยคือ VLOG ของวิทย์เนี่ยไม่มีอะไรเลย นั่งเงาเงาหงอยๆเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ย เพราะว่าถ้ามันเปิดร้านก็คือว่าลูกค้าก็จะเต็มร้านใช่ปะอันนี้คือนั่ง เงาเงาเปิดแค่บางโซนเนาะให้เรานั่งได้นั่งแบบ นั่นแหละนั่งทำต่างๆ